สวัสดีครับ ผมนายศุภชัย เชื้อดีครับ วันนี้ผมจะมาหาค่าขั้วหม้อแปลงครับ มาเริ่มต่อวงจรนะครับ on เบรกเกอร์ครับ ไฟเข้าได้ 220 โวลต์นะครับ ไฟที่ขั้ว AB ได้ 320 โวลต์ครับ สลับขั้ว AB ครับ สลับขั้ว AB ได้ 100 โวลต์ครับ ขั้ว CD ครับ ขั้ว CD ได้ 320 โวลต์ครับ สลับขั้ว CD ครับ สลับขั้ว CD ได้ 100 โวลต์ครับ ผมขอจบการทดลองเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ